แค้นนี้ต้องชำระย้อนชมไฟต์ 5 ปีที่แล้ว บัวขาว ปล่อยหมัดน็อกนายาเนตยกแรก คลิปความเคลื่อนไหวล่าสุดของดำ .com บัวขาวบัญชาเมฆยอดมวยขวัญใจชาวไทยที่ล่าสุดมีโปรแกรมจะกลับขึ้นมาชกส่งท้ายปีในศึก RWS Legend of รหดำเนิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศึกรหดำเนิน World Series RWS ในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นเพื่อฉลองครบสนามมวยเวทีราชดำเนินครบ 78 ปีย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 79 อีกด้วย โดยคู่ต่อกรในไฟต์นี้ของบัวขาวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือนายาเนตไอมานกำปั้นชาวสเปนเชื้อสายคองโกที่เคยลองวิชากับบัวขาวมาแล้วก่อนสุดท้ายจะแพ้น็อกตั้งแต่ยกแรกเมื่อ 5 ปีก่อนทำให้ไฟต์นี้เจ้าตัวมุ่งมั่นที่จะกลับมาล้างแค้นให้สำเร็จ ซึ่งงานนี้เพจ Facebook อย่างเป็นทางการของบัวขาวบัญชาเมฆจิมบิวแอคบัญชาเมฆบัวขาวบัญชาเมฆได้โพสต์แจ้งรายละเอียดไว้ว่าบัวขาว vs นายาเนต 2 ธันวาคม 2566 กติกาคิกบ็อกซิ่ง 69.5 กิโลกรัม พี่บัวได้คิวชกครั้งต่อไปแล้วนะเจอกับพญาสิงโต นายาเนตไอมานเป็นคู่เอกศึก RWS Legend of รหดำเนินวันที่ 2 ธันวาคมนี้ในกติกาคิกบ็อกซิ่ง 3 ยก จริงๆ คนนี้พี่บัวเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งที่ประเทศจีนเมื่อ 5 ปีก่อน และก็ชนะน็อกไปได้ในยกแรก แต่ดูเหมือนว่าเขาจะยังคาใจอยู่บอกว่ารอบนั้นมาเป็นมวยแทนมีเวลาแค่ 10 วันแต่เลือกที่จะมาเจอกับพี่บัวเพราะเขามองว่าพี่บัวเป็นไอดอลพอเขาแพ้น็อกไปเขาก็รู้สึกผิดหวังมากที่ทำผลงานได้ไม่ดีพอเลยตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเองตลอด 5 ปีที่ผ่านมาจนได้มาเจอกับพี่บัวอีกครั้งในไฟต์นี้เขามั่นใจมากว่ารอบนี้จะต้องทำได้ดีกว่าเดิมและมันจะถือเป็นเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขาเลยหากชนะพี่บัวได้สำเร็จไม่รู้จะดีใจหรือหวั่นใจดีที่มี FC มุ่งมั่นที่จะจัดการเราแบบนี้พี่บัวมองว่าคนแบบนี้เขาน่ากลัวมากนะพวกที่มีความมุ่งมั่นและกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเองทุกวันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันดีแล้วว่าพวกนักมวยต่างชาติเขาไม่ได้ด้อยไปกว่านักมวยไทยอย่างเราเลยออีกอย่างก็คงต้องยอมรับเหมือนกันว่าตัวพี่บัวเองก็เข้าสู่บั้นปลายอาชีพของตัวเองแล้วถือเป็นอีกโจทย์ที่ท้าทายไม่ใช่น้อยก็ขอให้ทุกคนช่วยกันเป็นกำลังใจให้พี่บัวด้วยนะ 2 ธันวาคมนี้ศึก RWS Legend of รหดำเนินที่เวทีราชดำเนินนี่คืออีกหนึ่งศึกสำคัญในชีวิตของพี่บัวจะขอสู้อย่างเต็มที่จะไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับนายเนตไอมานอายุ 35 ปีสถิติชกทั้งหมด 99 ไฟต์ชนะ 72 ชนะน็อก 33 แพ้ 20 เสมอ 7 เป็นนักชกที่มีลีลาดูเดือดออกอาวุธได้ครบเครื่องไฟต์ล่าสุดคือขึ้นชกในศึกรหดำเนินเวิลด์ซีรีส์เอาชนะคะแนนวันเฉลิมนวลทองสนุกเกอร์คลับเมื่อปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาส่วนไฟต์เมื่อ 5 ปีที่แล้วเป็นอย่างไรเชิญรับชมได้ด้านล่างเรียกน้ำย่อยก่อนดูรีแมตช์ของจริงช่วงต้นเดือนหน้ารับรองว่าเดือดแน่นอน